พืชผักสวนครัวหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผักแพว เทียนแกลบ ใบเตย ถูกนำมาวางเตรียมไว้ก่อนที่จะลงแปลงปลูกในพื้นที่ของเครือข่ายคนแป๋งเมือง ในตำบลช้างคาน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยพืชผักสวนครัวเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการคนแป๋งสวนผัก เพิ่มพื้นที่สีเขียวกินได้ให้กับชุมชน เพื่อเป็นแหล่งกระจายอาหารในพื้นที่ และสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับเมืองเชียงใหม่ในระดับชุมชน และเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ กับการลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงอาหารของคนจนเมือง
กิจกรรมของ กลุ่มที่เดือดร้อนในเรื่องที่อยู่อาศัย คนจนเมือง ของจังหวัดเชียงใหม่ เรามารวมตัวกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องที่อยู่อาศัย เมื่อมีที่เรื่องที่อยู่อาศัยแล้วมันก็จะต้อง เรื่องปากท้องเรื่องทำมาหากิน และเรื่อง อาหาร อาหารที่เราจะต้องซื้อ อันเนี้ยมันถึงทำให้พวกเรามารวมตัวกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้คุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้น
ผู้ประสานงานโครงการคนแป๋งสวนผักบอกว่า จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นจากยุทธศาสตร์ของการขยายพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง จึงตั้งใจให้เป็นพื้นที่กระจายอาหารให้ทั้งชาวบ้านและคนไร้บ้าน ได้สามารถเข้าถึงอาหารที่ปลอดสารพิษ ผ่านพื้นที่สีเขียวสาธารณะของชุมชน
จริงๆสภาลมหายใจของเราครับปีนี้ปี หกหก มีเป้าหมายคือการพัฒนาเชียงใหม่เป็นไปสู่เมืองสีเขียว แล้วก็หนึ่งในเรามองว่า พื้นที่สีเขียวกินได้ครับเป็นเหมือนหนึ่งยุทธศาสตร์หนึ่งในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมือง ในระดับของชุมชนพื้นที่สีเขียวกินได้เป็นเหมือน รูปแบบที่เหมาะสมอะครับในการพัฒนาในการขยายพื้นที่สีเขียวกับชุมชนครับผม
ในอนาคตพื้นที่สวนผักแห่งนี้จะเป็นพื้นที่สีเขียวนำร่อง ที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนในชุมชนได้ พร้อมทั้งเตรียมขยายยุทธศาสตร์ในด้านต่างๆ และหารือกับหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง ให้เข้ามาสนับสนุนการทำกิจกรรม ที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนในชุมชนได้ วีรพัฒน์ยาตรา ThaiPBS รายงาน